Somboonkrich by Special Healing Tarot สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพ่อหมอ Somboonkrich อีกเช่นเคยครับผมนะ ในการจับไพ่ทำนายเสี่ยงทาย นะครับ วันนี้มีหัวข้อคลิปนะครับ มีหัวข้อคลิปมาเลยนะครับ วันนี้นะ ข่าวดีจากเบื้องบน ส่งถึงคุณ ข่าวดีจากเบื้องบน ส่งถึงคุณครับผมวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไพ่ชุดโกทำงานเหมือนเดิม <laughs> พ่อหมอมีชุดเดียวอะไรโกโก้ทองทองนะชอบมากนะ <laughs> นะครับผมนะขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ที่ ปกปักรักษาคุ้มครองนะในกายใจจิตเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกคนทุกท่านนะ นะที่ลิงก์กันเข้ามาที่จูนกันเข้ามานะครับนะก็นั่นหมายถึงว่าเทพเทวดาครูบาอาจารย์นะท่าน ต้องการให้ไพ่สำรับเนี้ยนะครับไพ่ของพ่อหมอเนี่ย เป็น guideline เป็นสายสัญญาณนะส่งถึง เพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมนะเพื่อเป็น guideline เป็นไกด์นำทางนะครับในการดำเนินชีวิตเนาะเพื่อประกอบการ ดำเนินชีวิตนะครับ โอเคแต่การจับไพ่เนี่ยมันจะเป็นการจับองค์รวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดท่านหนึ่งบางทีก็อาจจะมีช่วงตรงบ้างไม่ตรงบ้าง สำหรับพลังงานของใครบางคนหลายๆคนหลายๆท่าน จังหวะไหนตรงก็ทักทายกันเข้ามาจังหวะไหนที่ยังดูแล้วยังไม่ใช่ไม่ตรงก็ ฟังเพื่อประกอบเป็นเขาเรียกว่าเป็นความรู้แล้วกันนะครับเนาะ นะไม่แน่นะในวันข้างหน้าเนี่ย ท่านอาจจะนึกถึงอ๋อพ่อหมอ Somboonkrich กล่าวไว้ในวันนั้น นะครับนะ แบบนั้นก็เป็นได้นะเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นกับพ่อหมอแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ข่าวดีจากเบื้องบนส่งถึงคุณนะครับขออนุญาตโอ้ยอยากออกมากเลยอย่าพึ่งนะครับสัมไพ่ก่อน <laughs> ไพ่อยากกระโดดแล้วนะครับนะโอ้พลังงานแรงมากนะขออนุญาตครับครูบาอาจารย์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่สถิตในกายใจจิตของเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม เอาเบิกเนตรเบิกไพ่แม่นยำตรงเพงออกมาเพื่อเป็น guideline เป็นสายสัญญาณในการนำทาง นะครับประกอบการใช้ชีวิตในการนำทางนะครับ โอเค นะครับผมจะจับอยู่3รอบรอบละ3ใบนะครับ โอเคมาดูพลังงานพื้นฐานกันก่อนนะครับ3ใบแรกนะครับพลังงานพื้นฐานใบที่1ออกมาครับผม อัศวินถือดาบโอ้โห ชุดพลาวมาเลยชุดพลาวเลยนะคุณ <laughs> มาแดงมาด้วยควบม้าแดงโอ้โห passion พลังงานจัดเต็มจริงๆครับคุณวันนี้ นะเบื้องบนส่งข่าวมาอย่างโอ้โหสุดยอดพลังงานนะครับ ใบที่2มาครับ สารถึงคุณครับพลังงานแห่งความรัก นะเด็กถือถ้วยนะครับเพียบพร้อมด้วยเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเอื้ออาทรนะครับใส่สัญญาณมาดีมากนะครับใบที่3ครับ โอ้โหโอเค Wheel of Fortune ครับผมมาแล้วพลังงานนะครับ มาดูกันนะครับภาพรวมองค์รวมภาพรวมนะครับ3ใบแรกมานะครับ นะครับช่วงนี้คุณ ตัวคุณเองนะครับให้หรือท่านใดที่ ก่อนหน้านี้ยังง่วงๆซึมๆง่วงๆหาวนอน <laughs> รู้สึกว่าร่างกายมันไม่กระปรี้กระเป๋านะต่อไปเนี้ยคุณนะครับปรับจูนตัวเองเข้ามาเจอคลิปตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยตั้งแต่มาเจอคลิปพ่อหมอในวันนี้นะ จะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณจะมีพลังขึ้นมาครับอาจจะวูบวาบจะเกิดอยู่ๆก็กระปี้กระเป๋าลุกขึ้นมาอยากจะทำนู่นนี่นั่น อะไรที่มัน แวบๆเข้ามาไอเดียปิ๊งไอเดีย get สิ่งไหนที่มันเป็นคุณงามความดีเป็นประโยชน์ เนี่ยที่สำคัญคือนะ ใส่สัญญาณจากเบื้องบนเนี่ยส่งมอบความรักให้คุณนะครับ เนี่ยขอมอบเนี่ยความ อะไรนะ พี่เอารักมาฝากเป็นความรักจาก <laughs> เบื้องบนส่งมาให้นะครับทุกคนทุกท่านเนี่ยเด็กถือถ้วยนะครับ เป็นความรักอัน พรั่งพร้อมมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากนะครับนะส่งมาถึงคุณแล้วก็ กงล้อก็ยังหมุนอยู่ครับกงล้อกงเนี้ยนะหมุนขึ้นสู่หมุนคุณขึ้นสู่ เขาเรียกว่าความ เขาเรียกว่าความ มั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความ พร้อมความครบองค์ประกอบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของพลังงานในเรื่องของการที่จะสรรสร้างสิ่งดีงามนะครับเพราะว่าคุณเนี่ย นะ บางทีก็ใส่สัญญาณส่งมานะครับบอกว่าคุณนะ มีองค์มีความรู้มี เนี่ย ใส่สัญญาณนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตั้งแต่ไหนเลยเนี่ยสัตว์ชั้นสูงสัตว์ดึกดำบรรพ์ มีปีกมีอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แต่หนังสือหนังหาเนี่ย จ่อหน้าอยู่อย่างนี้เลยนะคุณ เนี่ยคือพลังงานมวลรวมของคุณนะที่เบื้องบนส่งสายสัญญาณบอกคุณในวันนี้นะครับกงล้อของคุณเนี่ยหมุนอยู่ในช่วงที่จังหวะที่ขาขึ้นนะครับเป็นขาขึ้นนะ คุณเข้าสู่เส้นทางนะ เข้าสู่เส้นทางของสาย นักปฏิบัตินักนี่ไง หาข้อมูลความรู้อยู่ตลอดเวลาคุณก็มีของเก่าคุณมานะพลังงานเบื้องบน higher self ต่างๆครูบาอาจารย์ท่านก็ ชี้ทางบอกทางคุณนะครับนะให้เข้าสู่เส้นทางของ กงล้อเนี่ยเขาจะหมุนจะเหวี่ยงคุณเข้านะครับสู่เส้นทางของคุณนะครับ แล้วก็ อยู่ในสายสัญญาณลักษณะของห่วงของความรักให้คุณเนี่ยกลับมารักตัวเอง มาดูแลตัวเองนะครับ มาใส่ใจในตัวเองแล้วก็ มีความเขาเรียกว่า สดใสมีความสดใสความบริสุทธิ์เหมือนเด็กๆครับเนี่ยเด็กถือถ้วยนะครับแล้วก็ส่งต่อความรักความ อุดมสมบูรณ์ในกายใจจิตเนี่ย สู่ ผู้คนรอบข้างนะครับเนี่ยถือถ้วยยื่นไปเลยนะเนี่ยในถ้วยก็มีปลาหมายถึงอาหารการกินความอุดมสมบูรณ์ นะ นี่ใส่สัญญาณมาดีเดี๋ยวคุณจะได้ลุกขึ้นมาทำ อาจจะแวบเข้ามาในกายใจจิตของคุณในจิตของคุณแล้วกายอยู่ๆวันดีคืนดีคุณลุก กระปี้กระเป๋าขึ้นมาเนี่ยครับ passion จัดเต็มม้าแดงควบถือไม้เท้ามาอย่างเงี้ยนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะง่วงง่วง มึนมึนงงงง <laughs> นะหลังจากฟังคลิปของพ่อหมอนี่แหละนะเบื้องบนท่านสื่อมานะครับ โอเคพลังงาน กงล้อเนี่ยหมุนไปในทิศทางที่ดีแล้วนะครับปั่นคุณขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ขึ้นสู่เส้นทางของ บางทีก็เบิกบุญบารมีเก่าๆออกมานะครับสิ่งที่เราสั่งสมมานาน บวกกับการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในภพนี้ชาตินี้แหละนะครับนะมันเขาจะนำพาเราเข้าไปสู่คลังสมบัติเก่าของเรานะครับเนี่ย คลังสมบัติเก่าของเราซึ่งพรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับ โอเคมาดู ถ้าอยากจะบอกอะไรกันต่ออีกนะครับนะ3ใบรอบที่2ครับผม3ใบรอบที่2ข่าวดีจากเบื้องบนส่งถึงคุณนะครับ โอเคเลยนะครับ โอเคนะครับข่าวดีจากเบื้องบนส่งถึงคุณครับผม นะโอ้พลังงานรอบแรกก็มาดีนะสมดุลกันดีมาก Wheel of Fortune มานะครับนะ โอเคพระอยากจะบอกอะไรครับครูบาอาจารย์อยากจะสื่ออะไรนะครับ รอบที่2ครับ3ใบรอบที่2ใบแรกครับผมมาเลยอ้าว Queen Cup นะครับ Queen ถือถ้วยครับผมQueen Cup นะครับ Queen ถือถ้วยมาแล้วนะครับใบที่2รอบ2ใบที่2โอ้อัศวิน King ถือดาบครับ King ถือดาบมา โอเคนะครับเอารอบที่3ก่อนนะครับเอาใบที่3รอบที่2นะครับใบที่3รอบที่2โอเค นะครับ The Empress นะครับแล้วก็ Queen ถือถ้วยนะครับอันนี้คือ เป็นไพ่ผู้หญิงนะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ พรั่งพร้อมเพียบพร้อมด้วยความรัก ความเมตตากรุณานะครับพลังงานของคุณเนี่ยถือว่าเป็นพลังงานที่มีเมตตานะ เป็นพลังงานที่เรียกว่าเย็นนะ นะครับ มีความเมตตากรุณาสุขุมลุ่มลึก ในสไตล์ของเน Queen เนี่ย ก็คือราชินีที่ปกครอง ที่อยู่กับราชาที่ปกครองราชานะครับ Queen เนี่ย The Empress นะครับนะเนี่ย นะครับ มันเป็นสายสัญญาณนะ ตองหนึ่งนะครับนะตรงเนี้ยคุณนะครับตรงนี้คือสายสัญญาณจากเบื้องบนเลย คุณเนี่ย ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ชายนะกายปัจจุบันเนี้ยท่านเป็นผู้ชายเกิดมาพบในชาติเนี้ยแต่คุณมีความสุขุมลุ่มลึกคุณมีความเยือกเย็นไง การ ที่จะตัดสินใจใช้ชีวิต ไม่ว่าคุณจะเรื่องงานเรื่องอะไรการดำเนินชีวิตคุณนะ คุณจะมีความสุขุมลุ่มลึกความลุ่มเย็นเหมือนผู้หญิงอะครับเหมือนผู้หญิงนะ นะครับอยู่ในกายใจจิตของคุณนั่นแหละคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็มีองค์ความรู้ในเรื่องของความรักความเมตตากรุณานะครับนะสิ่งหนึ่งก็คือ เนี่ยครับ คิงถือดาบนะครับนะก็มาในลักษณะของ ความห้าวหาญเด็ดเดี่ยวนะครับความห้าวหาญเด็ดเดี่ยว นะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะครับอยู่ตรงกลางเลยเนี่ย เป็น ไพ่ รอบที่สองใบที่สองใบ อยู่ตรงกลางนะครับแล้วประกบด้วยซ้ายขวาเป็นไพ่ผู้หญิง เป็นราชินีผู้สูงส่งนะครับเปี่ยมไปด้วยจิตใจที่เมตตานั่นหมายถึงว่าหยินหยาง หยินหยางของคุณนะสอดคล้องกันดีนะครับนะ ในกายใจจิตของคุณมีทั้งความห้าวหาญ แล้วก็ความเมตตากรุณาความสุขุมลุ่มลึกนะครับ คุณมีทั้งสองลักษณะที่สมดุลกันดีมากนะครับในกายใจจิตไม่ว่าท่านจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะที่เข้ามารับ ฟังการจับไพ่ทำนายเสี่ยงทายนี่คือสารจากเบื้องบนนะครับข่าวดีจากเบื้องบนส่งถึงคุณนะครับนะตรงนี้นะครับผมเอ้าโอเค ไป3ใบรอบที่3ครับนะ3ใบรอบที่3มาดูว่าไพ่ อยากจะบอกอะไรอยากจะสื่ออะไรต่อไปอีกนะครับเบื้องบนท่านนะครับ นะเดี๋ยวค่อยมาสรุปองค์รวมอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ รอบที่3 3ใบรอบที่3นี้ออกมาครบถ้วนบริบูรณ์นะครับแล้วก็มีไพ่ใต้สำรับอีกหนึ่งนะครับโอเค ใบที่1รอบที่3ครับ โอเค7ดาบมานะครับ7ดาบอยู่ตรงนี้นะครับ เอามาให้หมดก่อนนะครับออกมาให้หมดก่อนแล้วก็มา7ถ้วยครับ7ถ้วยโอเค7ถ้วยนะครับแล้วก็ใบที่3รอบ3ครับ5เหรียญนะครับโอ้ คงต้องได้ขยายนะครับรอบนี้ก็รู้สึกว่า นะเดี๋ยวค่อยขยายอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพ่อหมอจะตีองค์รวมให้นะครับก็ อย่างว่าแหละนะครับนะ เมื่อมีความลักษณะของ เกิดมาในภพชาตินี้กายภาพนี้นะความเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับมันก็เป็นปกติธรรมดานะครับเพราะว่าเราต้องกินต้องใช้ต้องมีทรัพย์ทางโลกด้วยอะไรประมาณนี้เราต้องหาทรัพย์ทางโลกในขณะที่เราใช้ชีวิตเนี่ยเพื่อหาความรักความพรั่งพร้อมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับเนี่ย นะครับเราก็ต้อง ฝ่าฟันบากบั่นกับในเรื่องราวของกิเลสตัณหาต่างๆนะครับแม้กระทั่งในกายใจจิตของตัวเองนะครับเราก็ต้องคอย เขาเรียกว่าสอดส่องดูแลใช่ไหมไม่ให้ เรียกว่าลุ่มหลงไปใน กิเลสตัณหาต่างๆนะครับนะเนี่ยถือดาบเลย7ดาบเลยนะครับนะแล้วก็5เหรียญนะครับบางทีเรื่องของ ทรัพย์ทางโลกเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้อย่างสมปรารถนาของเราบางคนบางท่านก็ วัยก็ล่วงเลยมาถึง30 40 50อะไรประมาณเนี้ย รถก็ยังไม่มีบ้านก็ยังต้องผ่อนหรือ ข้าวของเงินทอง มันยังไม่เป็นปึกเป็นแผ่นเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรประมาณเนี้ย นะ อายุก็เยอะแล้วอะไรประมาณก็จะคิดไปใช่ไหมครับนะเอาเป็นว่าสูงสุดต่ำสุดขึ้นสู่สามัญนะเราเกิดมาเราก็ไม่มีอะไรติดตัวติดกายมานะครับนะ พลังงาน เบื้องบนท่านอยากจะสื่อถึงนะครับว่าเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีความพรั่งพร้อมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กันทุกดวงจิตดวงวิญญาณนะครับนะขอให้เราเนี่ยกลับคืนสู่ พลังงานต้นกำเนิดพลังงานก็คือจิตกายใจจิตของเรา เกิดจาก แหล่งกำเนิดเดียวกันนะครับคือ จาก The Source นะครับจาก Higher Self ต่างๆนั่นแหละ เราจะพบหนทางแห่งความสุข เพราะว่าเอาง่ายๆก็คือตายไปก็อะไรไปไม่ได้นั่นแหละนะครับ แต่ในระหว่างที่เราใช้ชีวิตเราก็ต้องมีทรัพย์ทางโลกเพื่อดำเนินชีวิตใช่ไหม นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพ่อหมอจะขยายให้นะขยายไพ่ออกมาให้1ใบนะครับเพราะว่ามันมี7ประกบเลยนะครับเราก็พยายามหาทรัพย์บางทีมันก็ไม่ได้อย่างปรารถนา นะ มีทั้ง7ดาบแล้วก็7เหรียญนะครับเดี๋ยวพ่อหมอจะขยายออกมา1ใบนะครับ โอเค นะครับ เป็น3ไม้เท้านะครับก็เป็นปกติธรรมดาของทางโลกนะครับ นะเป็นปกติธรรมดาของทางโลกในระหว่างที่เราใช้ชีวิต ในระหว่างที่เราใช้ชีวิตเบื้องบนท่านอยากจะสื่อบางที การหาทรัพย์ทางโลกนะ มันจำเป็นก็จริงนะครับแต่เราก็ ให้มันสอดคล้องไง ให้สอดคล้องก็คือ เราก็ต้องเข้าใจในหลักการของ ความโฟลว์ความเลื่อนไหลให้ที่มันเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติในกายใจจิตของเรา ทำตัวให้สอดคล้องกับ ความเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย มีทั้ง ความ action active ต่างๆชุดแดงไม้เท้าพลังกายใจจิตที่ทรงพลังแล้วก็ปะบามาด้วย ผ้าเขียวอย่างเงี้ยครับก็คือเข้าใจในเรื่องของธรรมชาติด้วยนะ ในการที่จะ สอดคล้องกับโลกปัจจุบันนะครับก็คือ ยุคทุกวันนี้เขายุค IG อย่างเงี้ยครับ นะครับเขาใช้อินเทอร์เน็ตเขาใช้ ความเร็วในการสื่อสารต่างๆเราก็ต้องเรียนรู้พัฒนาในการใช้เครื่องมือสื่อสารต่างๆในทางของเทคโนโลยีทางโลกนะให้สอดคล้องให้โฟในขณะเดียวกันธรรมชาติของกายใจจิตนะ ความรักโลภโกรธหลงเราก็ต้องเรียนรู้ให้ควบคู่กันไป ความมีเมตตาธรรมเมตตาจิต นะเราจะเข้าไปถึงแก่นของคำว่า จริงๆแล้วทรัพย์ทางโลก บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องมีมากแต่ในชีวิตปัจจุบันเนี่ย เรา ให้เข้าถึงหลักธรรมชาติคือความสุขนะครับ ความโปร่งโล่งเบาสบาย บางทีเราหามาได้100อย่างเงี้ยเอาวันนี้ได้มา100ก็แบ่งบริหารจัดการ จัดสรรปันส่วนนะครับ ให้มีเก็บไว้สัก 5% 10% เอาไว้ตรงนั้นเลยเพื่อเป็นแรงดึงดูดครับ พรุ่งนี้หาได้มาอีก100ก็เก็บอีกสัก 5% 10% เนี่ยมันก็บวกกับของเก่าแล้วไอ้ตรงนั้นอย่าไปแตะทีนี้จิตเราน่ะจะเริ่มเข้มแข็งในเรื่องของการหาทรัพย์ เพราะมันเห็นตัวเลขขึ้นไงครับ มันเหมือนการหลอกจิตแต่มันไม่ได้หลอกหรอกเพราะว่ามันเห็นจริงๆ พอเห็นตัวเลขเพิ่มขึ้นวันละ 5% 10% จิตเราจะเริ่มเข้มแข็งว่ะ เราก็สามารถที่จะ เป็นผู้ที่มีความพรั่งพร้อมมั่งคั่งในทรัพย์ทางโลกได้เหมือนกันนี่หว่าอะไรประมาณเนี้ย เราจะเริ่มปลอบใจกายใจจิตเราได้อะไรประมาณเนี้ย มันเป็นแรงดึงดูดครับ พ่อหมอก็เริ่มทำอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอามาใช้ทางโลกใช่ไหม ดูแลครอบครัวค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ นะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไปในทางนั้นทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือ เป็นแรงดึงดูดครับ 5% 10% เก็บไว้เลยหักเก็บไว้เลยพอเราเห็นตัวเลขมันสะสมเยอะขึ้นเยอะขึ้นจิตเราจะมีพลังเดี๋ยวมันจะดึงดูด ร้อยพันหมื่นแสนเข้ามา ลองปฏิบัติกันดูนะครับอันนี้คือการ ที่เราต้องปรับจูนเรื่องของสภาวะจิตนะครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับทีนี้การปรับจูนในเรื่องของสภาวะเรื่องของ การเรียนรู้ในโลกปัจจุบันเนาะก็ปรับตัวนะครับเรียนรู้ การใช้ เทคโนโลยีเครื่องมือสื่อสารแพลตฟอร์มต่างๆแล้วก็ไปเรียนรู้กฎชุมชนกฎอะไรต่างๆการหารายได้ทางออนไลน์ให้มันสอดคล้อง นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ แทบไม่ต้องแตะเงินสดกันแล้วนะครับแทบไม่ต้องแตะเงินสดกันแล้วจริงไหม นะครับ สแกนจ่ายQR code ใช่ไหม นั่นแหละคือการที่เราจะต้องเรียนรู้และพัฒนา ในขณะที่มันมีการจ่ายแบบนั้นเราก็หารายได้จากทางนั้นได้เหมือนกัน นะครับแพลตฟอร์มต่างๆนี่ นะครับคือเรา flow เราลื่นไหลนะครับในขณะเดียวกันเราก็ต้องสอดคล้องกับธรรมชาติภายในกายใจจิต แล้วก็ธรรมชาติรอบกายนะครับสิ่งที่จะเติมเต็มธรรมชาติเติมเต็มธรรมชาติเสมอนะครับไม้เท้าเนี่ย ยังสดชื่น ชุ่มฉ่ำอยู่เลยนะครับใบไม้สีเขียวเนี่ยครับเนี่ยแต่ละไม้เท้าเนี่ยเขายังเป็นไม้เท้าที่ เป็นธรรมชาติที่ทรงพลังยังมีชีวิตอยู่นะครับนะคุณก็ลิงก์กับธรรมชาติ กายใจจิตเราเนี่ยนะครับบางที มัวแต่หาทรัพย์ทางโลกเนี่ยเครียด <laughs> เนาะบางทีไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างเปิดหูเปิดตา บางทีก็ปลูกต้นไม้อยู่บ้าน เวลาว่างๆเห็นผีเสื้อบินมา ตอมดอกไม้สวยๆเราก็วาบแล้วโอ้สวยงามเหลือเกิน บางทีแสงแดดอุ่นๆยามเช้าก็ชาร์จพลังเราได้ดีมากนี่นะครับคือการลิงก์กับเรื่องของพลังงานทางธรรมชาตินะครับตรงนี้ นะเบื้องบนท่านสื่อมานะครับบางทีก็อย่ามุ่งไปในทางที่จะหาทรัพย์จนเกิดความโลภหลงร่างกายไม่ได้พักผ่อน นะครับ บางทีก็ นะไปในทางที่ ห้ำหั่นเชือดเฉือนนะครับ มันจะเป็นการลุ่มหลงไปนะครับในการหาทรัพย์มากจนเกินไป นะให้กลับมาอยู่ที่ โลกภายในด้วยนะครับภายในเข้าใจเรื่องของธรรมชาติโฟลื่นไหลไปกับธรรมชาตินะครับนะทุกคนทุกท่านเนี่ยเขามองไปห้วงน้ำใหญ่เห็นไหมเนี่ย แม่น้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ นะคนเนี่ย เขาถึงเลยนะครับเข้าถึงของหลักธรรมชาติ นะในเนื้อตัวของเราเนี่ยมีน้ำเยอะที่สุดเลยนะครับเยอะกว่ากระดูก เนื้อเอ็นนะครับ ปริมาณของน้ำนี่มันโลกเราใบนี้แหละ น้ำเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดนั่นแหละนะครับ เราเข้าใจหลักธรรมชาตินะครับ งั้นแล้วเราก็ต้องดูแลเรื่องของระบบน้ำภายในร่างกายของเราก็คือระบบ ฮอร์โมนต่างๆกรด แล้วก็ฮอร์โมนดีที่หลั่งไหลออกจากร่างกาย เมื่อได้รับสิ่งที่มากระทบทาง อายตนะทั้ง6นะครับตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะ ถ้าเราเป็นคนที่ฝึกปฏิบัติมีสติเข้าใจหลักธรรมชาตินะครับอยู่กับลมหายใจ ร่างกายเรามันเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย นะครับ น้ำในร่างกายเราก็จะไม่เป็นกรดไงครับ เพราะว่าในร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยน้ำเยอะที่สุดเหมือนโลกที่เราอยู่ใบนี้แหละ นะครับนะนี่คือการลิงก์เข้าใจเชื่อมจูนกับระบบธรรมชาติที่ เบื้องบนครูบาอาจารย์ท่านสื่อมานะครับบางทีทรัพย์ทางโลกเอาง่ายๆ ตายไปก็อะไรไปไม่ได้แต่มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่บน โลกใบนี้เราก็ต้องมีความสุขการที่จะเข้าถึงความสุขก็ ลิงก์เข้าสู่ภายในตัวเองนั่นแหละเชื่อมจูนเข้าไปนะครับนะคุณจะเข้าใจโฟลื่นไหลไปกับธรรมชาติของมันนะครับโอเคนะครับตรงนี้ ถูกต้องเลยนะครับนะเนี่ยสามไม้เท้าออกมาแล้วก็มาดูใต้สำรับครับ ใต้สำรับขึ้นมายังไงบ้าง โอ้โหมาเลย <laughs> โอเค <laughs> นะคุณ นะ ข่าวดีจากเบื้องบนนะคุณเข้าถึงสัจธรรมจริงๆนะครับนี่ ไม้เท้าก็ยังมี ใบไม้เขียวชอุ่มอยู่เห็นไหมครับความมีชีวิตชีวา ชุดที่คุณใส่ก็พลาวมากเห็นไหมครับ สดใสมากๆนะครับนะคุณเข้าถึงแก่นแท้นะครับคุณเชื่อมจูนถึงพลังตัวเองได้แล้วก็พลังงานแห่งธรรมชาติ Higher Self พลังงาน ต้นกำเนิด กายใจจิตนะครับนะ โอเคเนาะครับเนาะพ่อหมอก็ นะครับไพ่ของพ่อหมอนะครับก็สื่อเป็นสายสัญญาณจาก เบื้องบนท่านนะครับข่าวดีจากเบื้องบนส่งถึงคุณในวันนี้นะครับนะก็ โอเควันนี้มาดีมาก1ไม้เท้าใต้สำรับนะครับบวกกับเนี่ยตัวนี้3ไม้เท้าตบท้ายอีกทีนะในช่วง3ใบสุดท้ายก็เป็นธรรมดานั่นแหละ ของกายภาพบนโลกใบนี้นะครับที่ท่าน เบื้องบนท่านสื่อออกมานะครับว่าเราบางทีเรา เนี่ยมันเป็นกิเลสไงบางทีไม่ได้อย่างใจปรารถนาบางทีก็ มันก็เป็นดาบเนี่ยนะเป็นดาบไงมันเป็นดาบนะพวกการหาทรัพย์ทางโลกบางที ทำให้เราเกิดทุกข์ไงครับนะนะครับพ่อหมอก็ขยายออกมาให้เป็น3ไม้เท้าแล้วก็ใต้สำรับก็เป็น1ไม้เท้านะ การลิงก์สัญญาณเชื่อมจูนกับ Higher Self พลังงานธรรมชาติสอดคล้องแล้วก็การปรับจูนใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับโลกปัจจุบันนะครับ การใช้คลื่นสัญญาณการใช้เครื่องมือสื่อสารต่างๆให้มันสอดคล้องนะ แล้วเราจะกลับไปสู่ในเรื่องของ การดำเนินชีวิตแบบไม่ต้องเร่งรีบเพราะว่าเราใช้เครื่องไม้เครื่องมือเป็น ในการ เขาเรียกว่าอะไรอะ เครื่องไม้เครื่องเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการหารายได้นั่นแหละครับ ในอินเทอร์เน็ตต่างๆในแพลตฟอร์มต่างๆทุกวันนี้ แล้วทีนี้กายภาพเราก็จะได้ไม่ทำงานหนักไง ไม่ต้องเอาตัวไปห้ำหั่นไป เดินตากแดดทั้งเวทั้งวันไปทำงานอย่างเงี้ยนะเราใช้เครื่องไม้เครื่องมือใช้ คลื่นพลังงานเครื่องมือสื่อสารต่างๆอินเทอร์เน็ตต่างๆให้เป็นประโยชน์ นี่นะครับนะทุกคนทุกท่าน นะสารจากเบื้องบนที่ชีวิตเราจะมีความสุข ชีวิตเราจะกลับมามีความสุขมีชีวิตชีวานะครับ มีชีวิตชีวาเนี่ย นะสวยไหม สวยไหมครับ สวยนะไพ่สองใบเนี้ย นะมีชีวิตชีวานะครับผมโอเค ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นะครับ ไพ่ ในคลิปของพ่อหมอคลิปนี้นะจะเป็นไกด์ไลน์เป็นสายสัญญาณที่ดีนะครับในการดำเนินชีวิตประกอบกับการดำเนินชีวิตนะครับนะ ตรง ประเด็นตรงจิตตรงใจท่านใดก็พูดคุยกันเข้ามานะครับท่านใดที่ฟังดูแล้วยังงงงวยหรือยังไม่เข้าใจก็เข้ามา พัฒนาและเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นะในช่องของพ่อหมอนะครับก็เข้ามาบ่อยๆ เข้ามาเรียนรู้พัฒนาบ่อยๆนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเดี๋ยวพ่อหมอจะ ทำคลิปในการในลักษณะของการอยู่กับลมหายใจนะครับบางทีเรานั่งอยู่เนี่ย ไม่รู้ลมตัวเองเลยถ้าเรานั่งเพลินๆคิดไปเรื่อยไป ลมมันจะกระตุกกระจักสั้นๆ สั้นๆ แบบว่ามันจะขาดลมปราณลมภายในมันจะ ทำให้เราเหนื่อยล้ากำลังภายในเราจะเหนื่อยล้าร่างกายเราจะล้าจะเพลีย จะไม่อยากจะลุกทำอะไรเลยนะครับแต่พอเราสูดลมยาวๆอย่างมีสติเนี่ย มันจะเกิดไฟฟ้าสถิต ลมปราณนั่นแหละครับวิ่งภายในปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราจะเริ่มชาร์จแบตเตอรี่มีพลังนะเดี๋ยว ก็เข้ามากดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเดี๋ยวพ่อหมอจะมีคลิป ลักษณะแบบนั้นออกมานะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นประโยชน์นะครับกับใครเพื่อนพ้องน้องพี่ FC หลายคนหลายๆท่านนะครับนะก็ นะเรียนรู้ไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อหมอก็ ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ